สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terra Tech ใน part ที่ 9 นะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายคลิปนะครับ น่าจะอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ไม่ได้ลงเกมนี้เลยนะฮะ น้องๆบางคนก็บ่นคิดถึงสมดูดนะครับ คิดถึงพี่สมดูดนะ <laughs> จริงๆพี่สมดูดก็ยังอยู่นะครับ ไม่ได้ไปไหนนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ยังเกาะเล่นอยู่หลังรถเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นะ แต่ว่าวันนี้พี่สมดูดอาจจะไม่ได้เป็นพระเอกของคลิปนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีสมาชิกใหม่มาแนะนำนะฮะ คนนี้ก็อยู่ในตระกูลดูดเหมือนกันนะครับ คนนี้เขามีชื่อว่าน้าดูดนะครับ นี่นะน้าดูด น้าดูดวันนี้ก็มากัน3คนนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าน้าเขามีหน้าที่ยังไง แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าดูดเหมือนกันแน่นอนนะครับ โอเค ก็หลังจากที่ผมเว้นช่วงไปเนี่ย ก็ผมก็ได้ไปหาไอเดียใหม่ๆมานะครับ ก็ไปดูช่องฝรั่งบ้าง ช่องต่างประเทศบ้างนะครับ ก็ไปได้ไอเดียเกี่ยวกับรถเคนมานะฮะ รถเคนคันนี้มันมีประโยชน์มากๆเลย คือมันสามารถทำให้เราฟาร์มเงินได้ไวมากนะครับ ปกติเนี่ยผมจะฟาร์มเงินจากการไปเก็บแร่ใช่ไหมครับ เก็บแร่แล้วก็มาขายที่ฐานนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนไปเก็บบล็อกแทนนะครับ บล็อกต่างๆที่มัน drop เนี่ย เราสามารถใช้น้าดูดตัวนี้ไปดูด แล้วก็มาหย่อนลงที่ฐานได้เลยนะครับ ฐานมันก็จะแปรรูปให้เราเรียบร้อย และเงินเนี่ยมันได้เยอะกว่าด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะฮะ ว่ามันทำงานยังไง เวลาขับนี่ต้องเบาๆนิดนึงนะฮะ เบรกทีนี่หัวแทบทิ่มนะ <laughs> นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูน้าดูดกัน นี่ครับ เห็นว่ามันสามารถที่จะดูด ไอเทมที่ตกอยู่เนี่ยขึ้นมาติดกับ ตัวเขาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปหย่อนที่ฐานทีเดียวนะฮะ ข้างหน้าเรามีตัวน้อยอยู่นะฮะ วันนี้เราก็ไปติดปืนเพิ่มมาเป็นปืนใหญ่ระยะไกลนะครับ สังเกตวิธีการยิง ไกลมากเห็นไหม คือยิงทีนี่แบบศัตรูยังเข้าไม่ทันถึงตัว นี่ไอ้สองตัวนี้มันไล่ยิงกันอยู่ครับ เราก็เนียนไปตบมัน <laughs> ดีเลยยิงกันเหรอ อุ้ยไอ้ดำมา ไอ้ดำมา เดี๋ยว ไอ้ดำมา ไอ้ดำมาแบบนี้เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยครับผม อยู่ไกลๆแบบนี้ไม่รอดแน่นอน นั่นไง หันหน้าไปไหนผมอยู่นี่ <laughs> สบายครับแบบนี้ยิงหมู ยิงหมู เรียบร้อยครับ ยิงนิ่มครับแบบนี้นะฮะ คือปืนอันเนี้ยเนี่ยสังเกตที่ผมติดไปด้านหน้าเนี่ย มันกินพื้นที่ 4 บล็อกนะครับ ปืนอันนึงกินพื้นที่ 4 บล็อก แต่ว่าระยะยิงของมันนี่แบบว่าสุดยอดเลยไกลมากนะครับ แล้วแถมมันล็อกเป้าศัตรูด้วยนะ ไม่ใช่ยิงตรงอย่างเดียวเหมือนไอ้ปืนอันใหญ่ที่เคยติดไปก่อนหน้านี้นะฮะ ได้ไอเทมสีดำสักทีนะครับ นานๆจะ drop มา โอเค เก็บให้เกลี้ยง วันนี้เรามีน้าดูดแล้วเราไม่ต้องใช้สมดูดนะสมดูดก็ไปพักผ่อนอยู่หลังรถชั่วคราวนะฮะ น้าดูดนี่ดูดแหลกครับเป็นไง ดูดทุกอย่าง นะครับ <laughs> สะดวกสบายกว่าเดิมเยอะมากนะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือพอเราดูดเต็มแล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับไปฐานก่อนนะครับทำให้เราไม่สามารถเดินทางไกลได้นะฮะ มันจะมีประโยชน์แบบว่าเวลาเราออกมาฟาร์มศัตรูรอบๆฐานเราเนี่ยอันนี้จะมีประโยชน์มากนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปขายกัน ตรงนี้ก็ถ้าใครสังเกตดีๆเทียบกับคลิปที่แล้วนะครับจะไม่ใช่ฐานทัพเดิมนะครับอันนี้เป็นฐานทัพใหม่ที่ผมย้ายมาสร้างนะฮะจริงๆฐานทัพเดิมมันก็ยังอยู่แหละแต่ว่าพื้นมันไม่ค่อยจะได้ระดับนะครับย้ายมาตรงนี้มันพื้นมันเรียบกว่าเวลาเราสร้างอะไรมันก็ง่ายนะฮะ โอเคมาถึงแล้ว เตรียมตัวปล่อยขยะลงได้ฮะ นี่ครับ มันก็จะมีตัวรับอยู่แต่ว่าตัวรับตอนนี้มันจะ แปรรูปไอเทมได้แค่2สีนะครับก็คือสีเหลืองกับสีเทาแต่ว่าสีดำเนี่ยมันยังไอ้นี่ไม่ได้ครับมันยังย่อยไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปลด ล็อกไอเทมของมันนะครับเห็นว่ามันก็ดูดจาก ที่เราไปดูดศัตรูมาเนี่ยแปรรูปออกมานะครับแปรรูปออกมานี่ก็กลายเป็น ไม้กลายเป็นแร่ต่างๆนะครับแล้วก็ไปขาย ที่ปลายทาง เดี๋ยวดูจำนวนเงินขึ้นนะฮะเยอะมากนะครับ ระหว่างนี้ก็ดูดไปเรื่อยๆเอาดูดไป <laughs> นี่ฮะอันนึงตั้ง 27.8 นะครับคือเยอะกว่าไปเก็บแร่มาขายมากเลยเก็บแร่นี่บางอันได้ไม่ถึง10นะครับ เนี่ย27นะฮะ เป็นไงสังเกตตังด้านล่างนะฮะพุ่งรัวๆ อันนี้มันมีของดำบางอันของดำกับของแดงตอนนี้จะยังแปรรูปไม่ได้นะครับผมยังปลดล็อกไม่ได้ถ้าเกิดว่าผมสามารถปลดล็อกได้ทั้ง4สีนี่ถึงตอนนั้นเราจะเก็บอะไรมาขายก็ได้สบายๆเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องพึ่งสมดูดก่อนไอ้พวกของที่เหลือมันยังแปรรูปไม่ได้นะครับ มาสมดูดปฏิบัติการ เก็บขยะไป โอเคสมดูดก็ชาร์จเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จัดการดูดทุกอย่างที่ขวางหน้าเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> คือจะมีประโยชน์คนละแบบนะสมดูดกับน้าดูดเนี่ยนะฮะน้าดูดนี่เขา มีดีตรงเก็บบล็อกนะครับโอเคฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยทำลายศัตรูแล้วก็เก็บบล็อกมาขายที่ฐานนะครับเพราะว่าตังตอนนี้เหลือน้อยมากๆเลยนะฮะนั่น <laughs> วันนี้แว้นไม่ค่อยไปครับวันนี้รถมันหนักนะฮะ โอเค เห็นคันใหญ่ๆอย่างนี้นี่ยิงแรงนะครับปืนเรานี่ยิงระยะไกลมาก โอ้โหศัตรูยังไม่ทันถึงตัวครับเรียบร้อย ว่าไงล่ะไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วว่าไง ตัวนี้เขามีชื่อว่า Farmer ครับ จะฟาร์มอะไรจะมาฟาร์มอะไรผมฮะ ยังมันยังวนอยู่ครับ ด้านหลังเรานี่ค่อนข้างจะเสียเปรียบนะครับเพราะไม่มีปืนเลยไม่ได้ติดไว้ แต่มันไม่น่าจะเอาเราลงได้ครับโอเคเรียบร้อยครับผม กระจุยไปเหลือแต่หัว <laughs> ดีนะเหลือแต่หัว เก็บให้เรียบครับ สีเหลืองกับสีเทานี่ขอบอกว่าชอบครับเพราะว่ามันแปรรูปได้ รวยแน่นอนวันนี้ ตอนนี้ตังขึ้นไป 30,000 แล้วนะครับเมื่อกี้ยัง 20,000 กว่าอยู่เลย โอเคเก็บให้เรียบสังเกตตังที่ฐานนะฮะตังที่ฐานยังเด้งอยู่เลยคือมันแปรรูปไม่ทันไงเดี๋ยวผมต้องไปเรียงสายพานใหม่นะครับกะจะเรียงเป็น4สายพานเลยสายพานละสี ตอนนี้ใช้ชั่วคราวไปก่อนนะฮะ สังเกตว่าพอเข้ามาใกล้ๆตรงที่หย่อนก็จะได้รับการชาร์จแบตไปในตัวนะครับ 2 in 1 นะฮะนี่หย่อน <laughs> เอาไปเลยข้าเอาอาหารมาป้อนแล้ว โรงงานนรกครับ <laughs> แปรรูป เป็นไง สะดวกสบายกว่าเดิมเยอะครับนี่ดูดเข้าไปเลย <laughs> เกมนี้ที่ผมชอบนะมันแบบว่าใช้จินตนาการค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้ ไอเทมต่างๆว่ามันมีหน้าที่อะไรบ้างเนี่ยจะสนุกมากๆเลยนะครับโอเคหย่อนไป เข้าไปเลย <laughs> รวยครับวันนี้ขอบอกว่ารวย เหมือนมันจะมีไอเทมสีแดงติดมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้อง พึ่งสมดูดอีกครั้งหนึ่ง บางทีเวลาปล่อยของผมไม่กล้ากางสมดูดไว้ไงบางทีสมดูดมันดูดไวกว่า บล็อก ที่มันดูดนะครับ โอเคดูดเลยเพื่อน เอานี่เอาสีแดงไป เกลี้ยงไหม เกลี้ยงครับแบบนี้ ดูดไปฮะเฮ้ยเนี่ยสมดูดมันแย่งของนะดูดเนี่ย <laughs> สมดูดอย่าไปแย่งเขาสิ นี่ฮะพอกลางสมดูดแล้วมันชอบไปแย่งของนะดูดนะครับของนะดูดเขาเตรียมจะดูดอยู่เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บสมดูดก่อน สมดูดนี่นิสัยไม่ดีนะดูดทุกอย่างจริงๆ <laughs> อ่ะดูดไปครับผม อันนี้สีเทา โอเคสีแดงก็เอาลงไว้ก่อน ไปปฏิบัติการกันต่อครับ นอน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  <laughs> บึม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 เข้ามาไอ้เปียกโอ้โหไอ้เปียกโดนทีเดียวตายเลย ปืนแรงจัดนะ แต่ว่าขึ้นเขาลำบากมากฮะ สังเกตด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีที่เก็บแร่ด้วยนะฮะและที่เก็บแร่อันนี้มันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือตอนนี้ ผมสามารถที่จะขายของบนรถได้แล้วนะครับสังเกตนะ นี่เห็นเปล่า ขายของบนรถได้นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันจะเป็นราคาที่ยังไม่ได้แปรรูปนะครับมันก็อาจจะน้อยหน่อย ก็เอาไว้แก้ขัดนะฮะเนี่ย สามารถที่จะเก็บไม้เก็บแร่ต่างๆมาขายได้ เรียกได้ว่าเป็นร้านค้าเคลื่อนที่ <laughs> จริงๆถ้าเราฟาร์มต้นไม้นี่เราก็ไม่ต้องกลับฐานเลยก็ได้ฮะฟาร์มยาวอ่ะไม่มีวันเต็มนะครับเพราะว่ามันขายเรื่อยๆ แต่ราคามันจะถูกแค่นั้นเองนะฮะ นี่ยิงกระจุยหมดต้นไม้ เข้ามาเปียก เข้ามา เรียบร้อย <laughs> ไอ้เปียกหลงเข้ามาอย่างนี้ แม่ยิงไส้แตกเลยนะดูดหมดครับ ระหว่างทางก็แวะยิงแร่ไปเรื่อยๆครับ แต่จะยิงลำบากนิดนึงเอาไอ้เปียกเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามา การเดียนเหรอการเดียนผู้พิทักษ์ <laughs> นี่ ผู้พิทักษ์บินเลย ยิงสองทีบินซะแล้วนะครับ ผมว่าผมเอาเกาะข้างหน้าออกแล้วเปลี่ยนเป็นไอ้ ที่ขุดแร่ดีกว่าโอเคนี่ครับ อันนี้เอาไว้ตะบันแร่นะนี่ติดได้กี่อัน อุ้ยติดได้4ใส่เลเซอร์ดีกว่าใส่เลเซอร์มา นี่เลเซอร์เรามีเป็นร้อยครับ โอเค เอาเลเซอร์เจาะนี่แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวแตกเลยฮะ แล้วก็ให้ด้านหลังดูดโอ้โหแร่ฟ้าอันละ50ครับแพงมาก ดูดให้หมดฮะ เก็บให้เกลี้ยงครับอย่าให้เหลือ เป็นไง เก็บปุ๊บขายปั๊บ เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเช็คระยะยิงก่อนประมาณนี้ครับ เราก็ค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปอย่าเข้าไปใกล้มาก นี่นะ จัดไปเด้โอ้โห โอ้โหโดนไปชุดเดียว กันชนหน้าพังเลย เรียบร้อยครับ ปืนแรงจริง เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้านี่โอ้โหปืนกลนี่ว่า ปืนกลอุ้ย โอ้โห <laughs> โดนไป2ชุดกระจุยครับ อ้าวอะไรครับ Hawkeye License Max ครับ อ้าว เอ้ยโอ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะปลดล็อกระดับสูงสุดของไอเทมเกรด Hawkeye นะครับตันแค่เลเวล2เท่านั้นเอง เหมือนจะมีศัตรูตกลงมาครับไม่กลัวฮะ เจอปืนใหญ่เข้าไป เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับ มีมาอีกเวฟนึงครับถอยก่อนถอยก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปครับผม เข้ามาเข้ามา เรานี่เก่งระยะไกลครับระยะใกล้เราไม่ถนัดเข้ามารอบ2เหรอ เรียบร้อยครับ1คัน เข้ามาเพื่อน ตูมตูมตูม <laughs> สังเกตทุกคันจะโดนไม่เกิน3ชุดนะครับแป๊บเดียวพังเลย ด้านหลังเป็นสีเหลืองครับโอเคเดี๋ยวไปจัดการคันดำข้างหน้ากันก่อน ตรงนี้สงสัยนะดูดจะเอาไม่อยู่นะฮะคงต้องเรียกสมดูดมาแล้วล่ะ เข้ามาเพื่อนอืม อืม อืมเรียบร้อยครับมายังไม่พังนะฮะ เกลี้ยงครับผม สุดยอดเลย มีของขวัญอะไรให้ผมไหมเนี่ย นี่ไงข้างหลัง ขอใบพัดขอใบพัดอะไรเนี่ย <laughs> โถ่ขอใบพัดให้ลูกล้อมานะครับอันนี้ก็เป็น ป้อมปืนหรือเปล่า แม่ตอนนี้เราขาดใบพัดอยู่นะครับไม่แน่ใจว่า มันปลดล็อกให้หรือยังคือตอนนี้ฮอกอายเลเวลเต็มแล้วแต่ว่ายังไม่มีใบพัดทำเฮลิคอปเตอร์นะฮะตรงนี้ของเยอะมากเลย ไปสมดูดปฏิบัติการได้ ปั๊ม <laughs> สมดูดบอกว่ารอจังหวะนี้มานานแล้ว อยากโชว์พระเอกครับหลังจากปล่อยให้ณเดชน์นี่โซโล่อยู่ตั้งนานครับ ไม่ใช่ณเดชน์สิณดูด เรียกผิดเรียกถูก เป็นไง ดูดทุกสิ่งอย่างฮะ <laughs> สมดูดนี่พลังเขาก็ยัง ไม่มีใครเกินครับ แม่ดูดทุกอย่างจริงๆโอ้โหมันแย่งของณดูดไปหมดเลยเว้ย <laughs> เอาไปทุกอย่างเลยเว้ย ดูดให้เกลี้ยงครับมาณดูดก็คอยช่วยดูดรอบๆครับ เก็บรอบนอกนะครับส่วนรอบในนี้ก็ให้สมดูดเขาจัดการไปตัวเดียวพอนะครับ พอดูดได้ที่ก็เอามาส่งครับ นี่มี combo มี combo เหมือนแบบป้อนอาหารยังไงไม่รู้นะ <laughs> เหมือนน้าเอามาป้อนให้หลานน่ะ เอากินซะลูกจะได้โตไวๆ ไอ้นี่กระดูดอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยนะ <laughs> สมดูดสมดูดมากองนี้กองนี้ โอเค ดูดให้เกลี้ยงครับ เราจะรวยกันแล้ววันนี้ ของสีดำนี่ก็เอาไปเก็บไว้ก่อนนะฮะยังแปรรูปไม่ได้นะครับ โอเค ระหว่างรอสมดูดเดี๋ยวเราไปจัดการในคันข้างๆก่อนครับเก็บเลเวล เข้ามาเพื่อนเข้ามา ไอ้คันนี้น่าจะผมให้3ชุดอ่ะ1 2พัง <laughs> ชุดที่3ครับเรียบร้อยครับแม่ขนาดโดนไม่เต็มนะยังพังเลยปืนแรงมาก ตัวนี้รู้สึกว่าจะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวฐานครับไม่ปลอดภัย1ชุด2ชุดเรียบร้อยครับ โดนชุดที่2เข้าไปนี่ก็ตัวแตกแล้วนะ <laughs> เรียบร้อยฮะแตกหมด โอ้ยดูดแหลกดูดแหลก ดูทุกสิ่งอย่างครับผม ตอนกลับบ้านก็ต้องค่อยๆเดินฮะตัวหนัก เดินไวนี่หน้าอาจจะคว่ำได้เนี่ยเวลาเบรกนี่ยกล้อหลังเลย <laughs> หนักเกินไงข้างหน้าดูดไว้เยอะนะครับ โอเค มาถึงแล้วไปเข้าโรงงานได้ผม อ๋อ แปรรูปแปรรูป ต้องจอดรอสักพักนะครับให้มันดูดให้เสร็จก่อนนะฮะ เป็นไง สุดยอด มันแปรรูปไม่ทันของเยอะจัดนี่มาดูบนสายพานกัน นี่ฮะของก็จะถูกค่อยๆแปรรูปออกมานะครับเป็นก้อนๆมันจะผ่านในเครื่องนี้ก่อนเครื่องนี้จะแปลเป็นก้อนเสร็จแล้วก็ เข้าสู่เตาเผาฮะเตาเผามันก็จะเปลี่ยนเป็นเงินให้เรา แม่ยืนดูเงินขึ้นมีความสุขครับผมตอนนี้ตังนี่มารัวๆเลยครับ 40,000 กว่านะฮะ สังเกตกองนี้ ดูมันเข้าคิว <laughs> คิวยาวมากนะเดี๋ยวไว้ต้องทำอีกสายพานหนึ่งนะครับเอามาต่อคือแบบว่าเยอะขนาดไหนก็สามารถรับได้หมดนะฮะ โอเค ไออันที่ไม่ยอมดูดลงไปนี่รู้สึกว่าจะเป็นสีอื่นนะครับ มีสีดำสีดำกับแดงอุ้ยแต่ก็มีเทาด้วยนี่นะ ไม่ยอมดูดใช่ไหมไม่ยอมดูดต้องยกล้อฮะนี่อันนี้ดูดแน่นอน ยกให้มันกระเด็นออกไปครับ โอเคต้องรอสักครู่ครับ คิวแน่นมากตอนนี้ โอเคระหว่างรอนะฮะเราแวะมาดูที่ฐานกันหน่อยเมื่อกี้มันปลดล็อกอะไรให้เราเอ่ยไอเทมเกรด Hawkeye นะครับตอนนี้ max level แล้ว ของที่ได้มานะครับรู้สึกว่าจะเป็น ไอ้พวกนี้นะฮะ โรเตอร์นะครับ Hawkeye Medium Rotor เป็นใบพัดขนาดยักษ์อันนี้น่าจะไว้ทำพวก เครื่องบินทิ้งระเบิดกับฮอได้นะฮะแล้วก็มีอันนี้ Wing Trip โอเคแต่ว่าอันนี้ยังไม่ปลดนะครับ อันนี้น่าจะต้องออกไปหาแน่เลย แล้วก็ไอ้ที่แปรรูปสีแดงมายังเอ่ย นี่ไง Scrapper อันนี้นะครับถ้าเกิดว่าได้อันนี้มาเนี่ยเราสามารถที่จะแปลงไอเทมสีดำให้เป็นบล็อกได้ไม่ใช่สีดำสิไอเทมสีแดงนะครับ ส่วนไอเทมสีดำที่เป็น Scrapper เนี่ย มีหรือเปล่าวะ อันนี้คืออะไรอะ laser target เฮ้ยคืออะไรอะ เอาไว้ล็อกเป้าศัตรูเหรอ คืออะไรครับอันนี้ ติดแล้วไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย แต่ว่าเหมือนอินฟราเรดนะครับ ดูดีๆเป็นอินฟราเรดแบบว่ามันบอกว่า use to manual select target แต่พอมาติดไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย หรือว่าต้องใช้กับรถดำก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวลองติดไว้ก่อน นี่ไง missile ใช่อันนี้เปล่า missile ที่รออยู่ ลองติดดูสิ เดี๋ยวซื้อก่อนซื้อก่อนโอ้โหอันละ 4,000 เนี่ย <laughs> ที่เอาไว้ทำเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ อันนี้ โอ้ ปลดล็อกมาเยอะมากเลยครับ อันนี้ Seeker Missile Pod นะครับ Air to Air Air to Ground โอ้ น่าใช้ทั้งคู่เลยอ่ะ ไม่รู้อันไหนแรงกว่ากันนะครับ ไหนลองเอามาติดสักอัน 2,900 ใช่ไหม จัดไป1อัน ปึ๊บ อ๋อ มันต้องเปิดฝานะฮะ นี่ เปิดฝาแล้วมันก็ยิง แต่ว่าเราจะต้องติดใต้ท้องมากกว่านะ แบบติดข้างล่างอะไรเงี้ย โดนปะ โอเค โดนอยู่นะฮะ แล้วก็มาดูอัน 4,000 กันบ้าง 4,700 นี่ อันนี้ โอเค ติดด้านใต้ครับ หมับเข้าให้ อุ้ย ทิ้งระเบิด <laughs> เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง แล้วมันไม่ reload ให้เหรอ อ๋อ reload ให้ครับ มันทิ้งลงนะ ทีนี้ถ้าเรามาติดไว้บนรถนี่มันระยะทิ้งมันไม่น่าถึงฮะ รถมันเตี้ยไป <laughs> มันต้องแบบอยู่ที่สูงๆแล้วทิ้งลงมานะครับอ๋อ เจ๋งเจ๋ง ได้ที่ทิ้งระเบิดแล้วฮะ ส่วน item สีดำคิดว่าน่าจะไม่มีไอ้นั่นนะครับ scrap อ่ะ ไม่มีอะไรเลย สีดำมันน่าจะเป็นพวกอาวุธโจมตีอย่างเดียวครับ มันไอ้นี่ไงมีนี่ว่า Hawkeye Scrapper อันนี้ครับที่รออยู่ โอเค ซื้อเลยครับผม ไป เดี๋ยวเอาไปติดเพิ่มอีกอันนึง คราวนี้เราก็จะแปรรูปสีดำได้ละ ดูซิมันจะแปลสภาพออกมาเป็นอะไร อ้าว ไม่ออกครับ <laughs> มันไม่เข้าสายพานนะ อันนี้ผมต้องหันด้านที่ไม่ใช่สีเขียวเข้ามา เอาใหม่ แก้ตัว แบบนี้หรือเปล่า อ่ะ น่าจะแบบนี้ครับ ลองใส่ดูหนึ่งอันก่อน มานี่ เหมือนมันจะไม่ดูดไปครับ ดูดเข้าไปเพื่อน ดูดไหมดูดไหม รอบนี้ไม่ดูดครับเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ดูดแล้วดูดแล้วโอเค โอเครอบนี้วางถูกฮะมันก็จะดูดเข้าทางนี้ครับเข้าทางด้านสีเขียว แล้วก็ปล่อยออกมาด้านนี้ ตอนนี้เราก็สามารถแปรรูปไอเทมได้3สีนะครับขาดแค่ scrap ของสีแดงอย่างเดียวถ้าได้แดงมาอีกสีหนึ่งนี่สบายเลยรวยนะฮะขายทุกอย่างที่ขวางหน้า โอเคไปลุยกันต่อครับผม เข้ามาเลยเข้ามาเลย ไอ้ดำไอ้ดำเพื่อนยากไอ้ดำเพื่อนยากโอ้โหโดนเข้าไปชุดเดียวหลับฮะ <laughs> ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายเอาไปอีกนัด แม่โหดจริงฮะยังอยู่อีกเหรอ นี่ <laughs> อึดครับโอ้โห ไอ้นี่มาเกิดใกล้ฐานมากเลยครับมายังไงล่ะเพื่อนจัดไป จัดไปหนึ่งดอกโอ้โหกระจุย กระจุย <laughs> โอ้โหปืนแรงมาก เข้ามาเพื่อนเข้ามา ยิงไปก่อนเลยฮะ โอ้โหเหมือนจะเจอ missile นำวิถีครับ missile นำวิถียิงไปก่อนโอ้โหไซโค้ง <laughs> โอ้ missile นำวิถีเจ๋งมากครับเฮ้ยเฮ้ยไปฐานผมทำไมกลับมานี่ กลับมานี่กลับมานี่ ไอ้นะจะไปฐานผมเหรอฮะส่ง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 โอเคเอาไปเลย เอาไปแปรรูปให้หมดฮะโอ้โหไอ้นี่แอบมาตีกันตรงนี้ครับห่างไกลผู้คนจัดไป จัดให้เขาหน่อยอุ้ย อุ้ยเจอ missile เข้าไป โอ้โห <laughs> กระจุยหมดครับแบบนี้ ไม่น่ารอดครับ ยิงจากระยะไกลเรียบร้อยฮะ พังไหมพังไหม ยังไม่พัง ยังไม่พังเหรอพังเปล่า โอเคเรียบร้อยครับผม อะไรลงมาเอ่ยอะไรลงมาเอ่ย ต้องคอยระวังฮะกลัวจะเป็นบอสจังเลยนั่นไงผมว่าแล้วมาสองคันเลยฮะเข้ามาเข้ามาเพื่อน เข้ามาตอนนี้อาวุธเราโหดมากฮะ ขับมาตรงๆนี้ก็สวยเด้ สวยเด้เรียบร้อยครับโอ้โหยิงระยะไกล มา แถวบ้านเรียกยิงนอกเขตโทษฮะนี่ <laughs> โอ้โหไส้แตก อ๋ออะไรร่วงลงมาอีกครับผม น่าจะเป็นศัตรูครับลงหลายจุดแบบนี้ถอยก่อนเลยฮะ ผมนี่ถอยก่อนเลยคันใหญ่หรือคันเล็กเอ่ย คันเล็กครับผมลูกกระจอกเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลย จัดไป ตอนนี้มีทั้ง missile ฮะมีทั้งปืนใหญ่ไม่กลัวครับผม โอเค หมดไหม wave สุดท้ายใช่ไหมฮะจัดมาเลย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งครับ เข้ามาเด้ เข้ามาเด้ พังไหมเรียบร้อยครับมา โหดจริง ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่กลัวใครนะฮะ โอเค เก็บครับเก็บทุกอย่างโอ้โหพลาดเลยไม่ได้เอาสมดูดมาด้วย สมดูดอยู่ที่บ้าน <laughs> เก็บเข้าไปโอเค ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ <laughs> เริ่มหนักเริ่มหนัก <laughs> เลี้ยวนี่ไม่ค่อยออกนะฮะ โอ้โหเต็มเลยสงสัยคงไม่ต้องกลับบ้านกันแล้วแหละผมว่าบวกเลยดีกว่าฮะ กว่าจะแล่นมาถึง จัดไปเข้ามา โอ้โหไอ้นี่เหมือนมันยืนสองขาสู้ยีราฟยีราฟ แต่มันไม่มีเกราะครับเรียบร้อยฮะ ไมเคิล the Murder ครับ โอเคได้เวลาบวกแก๊งนี้ครับโอ้โหอยู่กัน3คันเลยเดี๋ยวผมจะลอง test จากระยะไกลก่อนนะครับปืนมันค่อนข้างจะเยอะครับโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห missile มันยิงจากตรงนี้ได้อะโอ้โห อย่างไกล missile มันยิงไกลมากครับแต่ว่าไม่รัวนะครับคือยิงเสร็จต้องอาศัยจังหวะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วเข้ามาดิ เข้ามาเดี๋ยวรู้เลยโอ้ยเรียบร้อย <laughs> ตัวแตกฮะ โอ้โห แตกไวนะเรา แม่ เหลือ2คันครับ เข้ามา2คันนี้น่าจะยิงนิ่มครับ ไม่น่ามีอะไรฮะปืนไม่ค่อยมี เข้ามาเพื่อน เรียบร้อยไหม เรียบร้อยฮะ อีกชุดหนึ่ง เรียบร้อยครับผมแตกไวเหมือนกัน คันนู้นอีกคันหนึ่งฮะอันนี้เหมือนมันจะยิงกันเองอยู่นะครับ <laughs> Double kill <laughs> เก็บที2ตัวนะครับเอายังไม่พังเหรอยังไม่พังเหรอฮะ ยิ้มเลยฮะสมดูดกันนะดูดนี่ยิ้มเลยนะมีอะไร drop มาล่ะ อะไรเนี่ย <laughs> ได้กระดูกหมามาอันหนึ่ง <laughs> ยิงตั้งนานได้กระดูกหมานะครับ โอเคครับวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ Terra Tech ใน part ที่ 9 นะฮะ part นี้ก็จะเน้นไปทางด้านฟาร์มนะครับก็คือสามารถที่จะฟาร์มบล็อกได้แล้วนะครับแล้วก็มีรถเครนพร้อมกับอาวุธใหม่ๆนะฮะมาให้ได้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะได้ลองเอาอาวุธใหม่ๆเนี่ยไปประกอบเครื่องบินนะฮะเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับจะได้ทำหรือเปล่านี่เดี๋ยวต้องติดตามอีกทีหนึ่งนะถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรก็น่าจะได้ลงเป็นคลิปต่อไปนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ